Scottish fold และ BritishShorthair ก็คือแมวสองสายพันธุ์จากต่างประเทศที่คุณธีรพัฒน์เลือกเลี้ยง จากแฟนรักเรารัก จึงเป็นที่มาของความรักระหว่างคนและสัตว์เลี้ยง
ที่คุยกับทางแฟนไว้อะคืออยากได้เป็น Scottish Fold แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็น Scottish Fold แท้หรือไม่แท้ คือรู้แค่ว่าตอนนั้นเขายังเด็กมากครับ ตัวประมาณเท่านี้เอง แต่ขนเขาจะฟูๆหน่อย แล้วก็ เหมือนกับ เขาก็ไม่กินนมแล้วเขาก็ถ่ายเป็นเลือดแล้วเขาก็เสียครับ คำว่าทาสแมวต้องบอกก่อนเลยว่า กลับมาเนี่ยก็ต้องมาเล่นกับเขามาดูความน่ารักของเขา บางทีก็อุ้มไปห้องนอนบ้างอะไรบ้างจนเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้ก็คือ มันมีโรคเกี่ยวกับพวกโควิดเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ออกไปไหนมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านหรือเล่นอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เรา มองโลกอย่างมีความสุขได้แล้ว
Scottish fold ที่มีนิสัยค่อนข้างอ่อนไหวชอบแสดงอารมณ์ แต่ก็ขี้อ้อน ชอบมีเพื่อน และก็ชอบคลอเคลียเจ้าของ ซึ่งสายพันธุ์นี้มีใบหูที่เป็นลักษณะเด่น มีทั้งที่แบบพับลงมาและไม่พับลงมา ดูแล้วสุดแสนน่ารัก ส่วน BritishShorthair เด่นที่มีขนหนานุ่ม น่ากอด มีนิสัยเท่ๆ แต่ก็เข้ากับทุกคนได้ดี อยู่อย่างเงียบๆ แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน ที่สำคัญไม่กวนใจเจ้านาย สองลักษณะเด่นนี้จึงเป็นที่ต้องการของผู้หลงใหลน้องแมว หามาเพื่อเลี้ยงแม้จะมีราคาค่อนข้างสูง
เปลี่ยนได้ครับอันนี้ก็ขอยืนยันเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นมาจากเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนซึ่งพอได้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเรารู้เลยว่า หลายๆคนต้องพูดเสียงสองตลอดเวลากับแมวกับทาสอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกมีความใจเย็นขึ้น มันก็จะไม่ได้แบบหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโห ด้วยตัวผมเองอะครับก็อยากจะทำอะไรแล้วให้มันแบบเป็นจริงเป็นจังไปสักอย่างมันผมก็เลยจนทำให้ตัวที่2ตัวที่3ของแมวที่เกิดขึ้นที่เนี่ยครับ มันกลายเป็นว่าเราต้องเรียนรู้กับมันแล้วก็ อยากจะต่อยอดอะครับก็คืออยากให้ทุกๆคนเห็นความน่ารักของเขาจริงแล้วด้วยสายพันธุ์ที่ของผมมีอยู่เนี่ยมันก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างคัดลูกค้าที่เขาชอบอยู่แล้วเพราะว่าราคา ของสายพันธุ์มันจะค่อนข้างสูงก็คืออาจจะ5หลักขึ้นไปซึ่ง มันเลยทำให้คนที่เขาชอบแมวรักแมวที่อาจจะหลงรักด้วยความน่ารักของสายพันธุ์เนี่ยครับก็ ส่วนใหญ่เท่าที่มีลูกค้ามาครับก็คือเรามีลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะรักแมวจริงๆไม่ได้ อย่างไปเลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะส่งรูปมาดูโอ้โห ก็คือทุ่มเทกับแมวตัวนั้นมากๆอะไรประมาณเนี้ยมีของเล่น มีของเล่นให้มีห้องให้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ด้วยความน่ารักจึงเกิดความเอาใจใส่ เกิดการศึกษาจนนำมาสู่การเพาะขยายพันธุ์ สร้างรายได้จากสิ่งที่รัก และในอนาคตคุณพีรพัฒน์เตรียมต่อยอดหน้าเพจ i c e p Cattery Farm แมว ให้กลายมาเป็นคาเฟ่แมว ใจกลางสวนอินทรีย์ พร้อมนำผลผลิตในชุมชนบางตีนเป็ดมาจำหน่าย ปลายปีนี้นักท่องเที่ยวปักหมุดรอได้ เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน NBT จันทบุรี รายงาน